กราบสวัสดีครับผมครับ วันนี้เช้าวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2564 ครับ เรามาติดตามกระแสเจ้าน้องเลม่อนไลม์กันนะครับ ที่ราคาตอนนี้พุ่งขึ้นดาวอังคารไปแล้วนะครับ ปิดกันไปล่าสุดฟอร์มแม่พันธุ์สวยๆ 40K นะครับ 40K ครับ ปิดกันไปล่าสุดแล้วตอนนี้ ราคาน้องก็พุ่งทะยานขึ้นดาวอังคารนะครับ จากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักหมื่นกันแล้วนะครับ สำหรับเจ้าเลม่อนไลม์ครับ ความสวยของน้องก็ดูนี่ครับเลม่อนไลม์ gecko นะครับ หรืออะไรมะนาวตุ๊กแกนะครับนี่ ความสวยของน้องก็สวยมากนะครับสำหรับเจ้าเลม่อนไลม์วันนี้เราจะมาทำการล่อรากของน้องต้นปลายไหลน้องนะครับ ต้นปลายไหลของน้องเราจะมาทำวิธีการล่อรากนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการที่จะชำนะครับ สามารถตัดแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ถ้าเราทำการล่อรากครับ แต่ถ้าเราไม่ทำการล่อรากตัดแล้วเราต้องมาเสียเวลาชำอีกประมาณ 7-14 วันนะครับ เพื่อให้รากเดินดีครับ แต่ถ้าเราทำการล่อรากเราตัดน้องออกจากต้นแม่แล้ว เราก็สามารถ ขายให้ลูกค้าหรือว่าเอาลงบ่อปลูกของเราได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องชำนะครับ ผมสามารถเลี้ยงแดดเช้าได้เลยนะครับ เรามาดูวิธีการล่อรากและก็ ความสวยงามของเจ้าน้องเลม่อนไลม์กันนะครับผมครับ นี่ก็คือน้องเลม่อนไลม์นะครับ ดูครับ ความสวยของใบของน้องครับ ใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่ครับ นี่ซื้อมาเลี้ยงได้ไม่ถึงเดือนครับ เดือนนิดๆมั้งครับ ประมาณหนึ่ง เกือบจะ1 เดือนนะครับ จากน้องไซส์เล็ก ๆ นะครับ ตอนนี้ ไซส์ใหญ่ครับ ให้ลูกมา3แล้วครับ นี่ครับ เลม่อนไลม์นะครับ gecko ครับ ลายก็เหมือนจะเป็นแบบตุ๊กแกครับ เป็นลายกระจายกระจายนะครับ นี่ครับ มีสีเขียวเข้มครับ เขียวอ่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดสีชมพูนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ มีเสน่ห์ครับ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆครับ เจ้าน้องเลม่อนไลม์ครับ ดูก้านครับ ก้านของน้องก็จะเป็นนี่ครับ เป็นลายนะครับ ลาย ออกเป็นน้ำตาลแดงเข้มครับ กับขาวครับ สลับกันนะครับ นี่ครับ ให้ใบนี้ก็ ทุกอาทิตย์นะครับ มาหนึ่งใบหนึ่งใบนะมาตลอดครับ ใบมาตลอดครับนี่ครับ เจ้าน้องเลม่อนไลม์ครับ ใบใหญ่ใบสวยครับ จับดูนี่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆกำมะหยี่เลยมั้งครับเนี่ย ใบของน้องครับ ผมว่าสวยนะครับเลม่อนไลม์ครับ ใบใหญ่ใบสวยครับ ให้ลูกเร็วด้วยครับนี่ครับแป๊บเดียวครับ เลี้ยงแป๊บเดียวครับนี่ครับ มีมา3ไหลแล้วนะครับ มีมา3ไหลแล้วนะครับ สำหรับน้องเลม่อนไลม์มันก็ผมว่าต้นเลม่อนไลม์นะครับ มันก็ น่าจะกระแส ถ้าไม่ใช่นำเข้ามานานนะผมว่าแพงกว่าพวกตัว อื่นๆแน่นอนครับ เพราะว่าความสวยงามของน้องครับดูสิครับ สวยจริงๆนะครับเลม่อนไลม์นะครับสวยครับ นี่ครับ ลำต้นก็ลายสวยครับลำต้นก็ลายสวยครับนี่ เลี้ยงแป๊บเดียวก็ให้ลูกแล้วครับให้ลูกให้ไหลแล้วครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการล่อรากกันนะครับ ล่อรากของต้นปลายไหลกันนะครับนี่ ถ้าต้นปลายไหลนี่ครับเห็นไหมครับมีรากขึ้นมาอย่างเงี้ยครับนี่ครับมีรากขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ล่อรากของน้องนะครับถ้าเราไม่ล่อรากของน้องรากตัวนี้ครับ รากตัวนี้ครับจะแทงลงไปในกระถางครับ จะแทงลงไปในกระถาง แล้วเวลาเรา ตัดปลายไหลของน้องออกอย่างนี้นะตัดปลายไหลเพื่อจะเอาต้นปลายไหลนะตัดไหลตรงนี้ออกครับปั๊บ รากตัวนี้เวลาเราดึงขึ้นมาดินมันก็ไม่ติดขึ้นมาด้วยครับ แล้วเราก็ต้องเอาไปชำต่ออีกครับประมาณ7 ถึง 14 วันครับเพื่อให้น้องแข็งแรงนะครับ เพื่อให้น้องแข็งแรง เราถึงจะ สามารถเราจะไปอนุบาลน้องก่อนครับ7 ถึง 14 วันแล้วเราถึงจะเอาไป ขายหรือว่าเอาไปลงกระถาง เลี้ยงแดดได้นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับเอาไปเลี้ยงแดดเช้าได้เลยครับถ้าเราทำวิธีการล่อรากเราจะเอาไปสามารถเลี้ยงแดดเช้าได้เลยนะครับนี่เราก็จะมาล่อราก2กระถางนี้นะครับนี่ครับเริ่มมีรากออกมาแล้วครับตรงนี้ครับข้อไหลครับนี่ครับ ถ้าเราตัดไปตอนนี้เลยไปชำเลยได้ไหมครับได้ครับแต่ว่ามันจะโตช้าครับมันจะโตช้ารากยังไม่มีครับตอนนี้เขาคือได้รับสารอาหารจากแม่อยู่ครับนี่ครับ ต้นปลายไหลเลี้ยงสัก2ใบ3ใบครับ3ใบเลยครับโตไวครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้น่าจะ ทำล่อรากไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไหลแทงออกมาจากใต้ดินครับนี่รากน่าจะเดินอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับนี่ครับ รากเดินอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับ รากเดินยาวอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับนี่ครับโอ้โห รากยาวอยู่ข้างล่างแล้วตัวนี้รอไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องแทงออกมาใต้ดินนะ ตัวนี้ต้นนี้นี่ ก็ต้องตัดไปชำครับแต่จะเสียเวลาประมาณอยู่7วันถึง14วันนะครับแล้วก็เลี้ยงแดดไม่ได้ครับ เลี้ยงแดดไม่ได้ครับ ต้องเลี้ยงร่มลำไรหรือในร่มเลยก่อนนะครับแต่ว่าพวกนี้2ตัวนี้ถ้าเราชำล่อรากเรียบร้อยจะสามารถเลี้ยงแดดเช้าได้เลยครับจะสามารถเลี้ยงแดดเช้าได้เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับว่าเราจะล่อรากกันยังไงนะครับผมครับสำหรับเจ้าน้องเลม่อนไลม์กันครับพวกนี้ก็สามารถไปใช้กับพวกเจ้าฟาโรห์พวก เป็นตระกูลนี้เหมือนกันได้หมดนะครับตระกูลโคโลคาเซียเหมือนกันได้หมดครับวิธีการล่อรากนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้แบบเดียวกันได้หมดครับมาดูกันครับผม ครับขั้นแรกเราก็เตรียมกระถางก่อนนะครับเป็นกระถาง4นิ้วนะครับผมครับกระถาง4นิ้วครับนี่ครับ ดินพวกนี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับนะครับเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับเป็นพวกดินที่เหลือๆเศษเวลาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ของที่บ้านนะครับเนี่ย เก็บไว้ครับนี่ครับก็ใส่ลงไปในกระถางนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปในกระถางนะครับ นี่ ดินเก่าก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเก็บไว้ครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์อย่างนี้นะครับเนี่ย เราก็เตรียมกระถางไว้ให้น้องครับนี่ประมาณอย่างนี้ครับ นี่ครับ สองกระถางครับ นี่ครับ เราก็เตรียมดินเตรียมกระถางให้น้องเรียบร้อยนะครับสองกระถางอย่างนี้นะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วเราเอาไปทำการล่อรากกันนะครับมาดูกันครับ ครับนี่นะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นรากของน้องครับ รากของน้องครับนี่รากยาวขึ้นมานะครับ รากน้องยาวขึ้นมาแล้วเราก็จะเอากระถางตัวนี้ครับมาล่อรากน้องครับ เราก็จะ เขี่ยดินตรงนี้หน่อยนะครับให้เป็นหลุมลึกลงไปหน่อยนะครับ นี่ เขี่ยดินหน่อยครับ นี่ เขี่ยดินได้พอประมาณแล้วเราก็นี่ครับ โอ้โห กระถางยังสูงอยู่นะครับ เขี่ยให้เป็นหลุมลึกลงไปนะครับ เพื่อเราจะเอากระถางลงไปครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็เขี่ยๆตรงนี้หน่อยครับ เอารากน้องลงไปครับ ดินกบๆไว้ครับดินเก่ากบๆไว้ครับนี่ครับ แค่นี้เองนะครับนี่ เสร็จแล้วครับกระถางแรกของเรา กับการล่อรากของน้องและเวลานั้นรากของน้องนะครับก็จะเดินลงไปในกระถางครับพอรากเดินลงไปในกระถาง เราก็ ตัดข้อแล้วก็ยกกระถางขึ้นได้เลยครับ รากก็จะเดินเต็มกระถางเลยครับ รอสัก3ใบก่อนครับ3ใบ4ใบให้น้องโตก่อนครับเราถึงจะ ตัดน้องออกจากแม่ครับให้แม่เลี้ยงน้องก่อนครับตอนนี้ครับนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับตอนนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่เราจะมาทำต้นนี้ครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ รากของน้องแล้ว เราก็ขุดลงไปเหมือนเดิมครับ ขุดเป็นหลุมลงไปครับ นี่ครับขุดเป็นหลุมลึกลงไปหน่อยนะครับ เพื่อจะเอากระถางลงไปเหมือนเดิมครับ เขี่ยดินออกครับทำให้เป็นหลุมครับ นี่ครับแล้วเราก็กระถางลงไปเหมือนเดิมครับกระถาง4นิ้วนะครับของเรา ใช้ไว้สำหรับชำน้องครับนี่ครับ ดินกบลงไปเหมือนเดิมครับ ดินกบลงไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผมครับง่ายๆครับสำหรับวิธีชำ ต้นปลายไหล น้องเลม่อนไลม์ครับ รอน้องขึ้นสัก3ใบ4ใบแล้วเราก็มา ตัดน้องออกนะครับรอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับผม หลังจากดูคลิปกันจบไปแล้วครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการ ล่อรากของน้องนะครับเพื่อย่นระยะเวลาในการชำของเราไม่ต้องชำนะครับสามารถตัดสดแล้วนำไปปลูกหรือขายได้เลยครับถือว่าเป็นการชำไปในตัวนะครับสำหรับดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามครบ 1,000 ท่านเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ 1,180 ท่านแล้วนะครับผมครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรแนะนำดีๆก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมครับคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เผื่อมี สาระดีๆที่แบบข้อเสนอแนะดีๆครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมครับอ่านทุกคอมเมนต์ครับตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ก่อนจบกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับผมครับ